ทหารทุกนาย ห้ามเข้ามาแทรกแซง นี่คือการต่อสู้ของข้า และเคาเตสแห่งไบเอิร์น นี่คือการประลองอันทรงเกียรติ
เจ้าเป็นบุรุษที่แท้จริง พวกเขาสู้ได้สูสีกันมากเลย แม้ว่าวันเพอร์กิสจะยังอยู่ในช่วงต้นของเรื่อง แต่เธอก็แข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ อ่ะ อ่ะ ฮ่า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 อย่างที่คิดไว้เลย เจ้าสุดยอดจริงๆ ไม่ใช่แค่ฝีมือดาบเท่านั้น แต่การต่อสู้ระยะประชิดของเจ้าก็ช่างเหลือเชื่อเช่นกัน เจ้าคงมาจากภาคีอัศวินหญิง แห่งวันภูก้าใช่ไหม ถ้าเป็นพวกนั้นล่ะก็ไม่แปลกใจเลย
เพียงแค่การเคารพเทิดทูนพระเจ้าด้วยจิตใจที่ศรัทธาอย่างแท้จริง
เฮ้อ อย่างนั้นเหรอ
เสียเวลามากเกินไปแล้ว
มันเป็นการต่อสู้ ที่ดีจริงๆ แม่ทัพล้มไปแล้ว ทหารทุกหน่วย ถอยทัพเร็วเข้า
ขนาดแม่ทัพที่แข็งแกร่งขนาดนั้น ก็ยังถูกจัดการด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว สมกับที่เป็นวอลเพอร์กิส เจ้าเป็นผู้นำของทหารรับจ้างกลุ่มนี้งั้นเหรอ ข้ารับรู้ได้ถึงความกล้าหาญของเจ้าแม้จะอยู่ห่างไกล ข้าชื่อวันเพอร์กิส ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันวัลเลอร์สเตทวัลเลอร์ เช่นกันท่านวัลเลอร์ วอลเพอร์กิสแสดงความเคารพต่อคุณ หากท่านไม่มา เราทุกคนคงตายไปแล้ว ตอนนี้ฉันไม่ใช่อิเล็กเตอร์สตีลเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้ว ฉันน่าจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ เหตุใดท่านจึงก้มหน้าลงท่านวัลเลอร์ หัวหน้า รับสิ่งนี้ไว้ด้วย ความน่าเชื่อถือของคุณในหมู่ทหารรับจ้างเพิ่มขึ้น นี่มันเพราะฉันงั้นเหรอ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว <laughs> ธงผืนนี้เป็นของฉันแล้ว หัวหน้าตั้งสติหน่อยสิ หรือว่าหัวหน้าโดนยิงเข้าที่หัวหรือไง ชาลอต นายไปออกรบมาอีกแล้วเหรอ นายได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฉันสบายดีบัฟ ใครน่ะ ลูกสาวหมอนั่นเหรอ ลูกสาว นายกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ ชาลอตเพิ่งจะอายุ15เองนะ โกหกทั้งเพสินะ เด็กคนนั้นคือ น้องสาวของชาลอต บัฟติสยังไงล่ะ เพราะนายเลย ชาลอตถึงได้ออกไปแบบนี้ จ่ายค่ารักษามาเดี๋ยวนี้เลย คุณได้รับสถานะผิดปกติ สับสน แต่พวกเราก็รอดกลับมาได้ ก็เพราะหัวหน้าต่างหากเรา อะไรนะ มันเป็นความจริง ถ้าไม่มีหัวหน้า พวกเราคงกลายเป็นอาหารของออกไปแล้ว ที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ก็เพราะเขาเลยนะ วัลเลอร์จงเจริญ วัลเลอร์จงเจริญ กินข้าวกันไปเลยเจ้าพวกหมูน้อย <laughs> น่าเขินชะมัด หัวหน้าวัลเลอร์หน้าแดงอยู่หรือเปล่า วัลเลอร์สเตทวัลเลอร์ เขาเตสวอลเพกิส ฐานทัพฮาฟไฮ อิเล็กเตอร์เป็นผู้เรียกตัวเจ้าด้วยตัวเองเลย ดูเหมือนเขาตั้งใจจะมอบเกียรติยศทางทหารให้เจ้านะ งั้นเหรอ นั่นเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ ในฐานะทหารรับจ้าง นี่คือเกียรติสูงสุดเลยนะ นางดูแตกต่างจากวอลเพกิสที่ฉันรู้จักแฮะ เหมือนท่านเคาเตสวอลเพกิสจะมีความสุขยิ่งกว่าฉันอีกนะ เรียกเขาว่าวอลเพกิสก็พอ ได้ครับท่านวอลเพกิส มองไปทางนั้นสิท่านวัลเลอร์ พวกเขาคือทหารที่รอดมาได้ เพราะความพยายามของท่านเลย หากปราศจากความกล้าหาญของท่าน พวกเขาทั้งหมดคงตายไปแล้ว พวกเขาคือพลเมืองของจักรวรรดิและยังมีชีวิตอยู่ได้เพราะท่านเลย และยังต้องการเหตุผลอะไรอีกล่ะ ที่จะไม่มีความสุข เข้าใจแล้ว วอลพูกิสไม่ได้เปลี่ยนไป มีเพียงความสัมพันธ์ของพวกเราที่เปลี่ยนไปเท่านั้น ตอนนี้ฉันเป็นแค่ทหารรับจ้างคนหนึ่ง ฝ่าบาท ข้าได้พาวอลเลอร์สเตทวัลเลอร์มาแล้ว ทำได้ดีมาก เช่นนั้นเจ้าก็คือ ผู้ที่พวกเขาเรียกกันว่าวัลเลอร์สินะ ยินดีที่ได้พบ ข้าคืออิเล็กเตอร์สตีล ฟิลิป เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบท่านฝ่าบาท แบบนี้เองสินะ ความรู้สึกเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้พิทักษ์ที่แท้จริง ความกดดันรุนแรงจริงๆเลย <laughs> ชื่อเสียง ยมทูตแห่งสมรภูมิ ความกล้าหาญของเจ้าช่างน่าประทับใจอย่างยิ่ง เจ้าเป็นผู้กล้าเฉกเช่นราชสีห์ ท่านก็ชมเกินไปแล้ว อย่าพูดเช่นนั้นเลย ผู้ที่มีผลงานดีเด่น สมควรได้รับการยกย่อง ข้าจะมอบรางวัลให้สหายของเจ้า คนละ100 ฟอริน ส่วนเจ้าจะได้รับ300 ฟอริน อิเล็กเตอร์สตีลฟิลิปได้มอบรางวัล300 ฟอรินให้กับคุณ เงินที่มีอยู่350 ฟอริน ข้าจะตอบแทนพระกรุณาที่ท่านมอบให้ ดีมาก แล้วเจ้าต้องการสิ่งใดอีกหรือไม่ ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากจะขอร้อง ว่ามา ข้าอยากรวมกำลังกับสหายที่บีเทนไบเออร์ก่อน บีเทนไบเออร์งั้นเหรอ แม้จะอยู่ค่อนข้างไกลจากแนวหน้า แต่ข้าจะอนุญาตตามที่เจ้าขอ จงนำรถลากจากคลังเสบียงไปใช้ตามที่เจ้าต้องการได้เลย ขอพระทัยฝ่าบาท แล้วมีอะไรที่เจ้าต้องการอีกหรือไม่ โดยปกติแล้ว ฉันคงจะถอยออกไปจากจุดนี้ ฝ่าบาท กระหม่อมขออนุญาตถามบางสิ่งได้หรือไม่ พูดมา ท่านคิดอย่างไรเกี่ยวกับสงครามครั้งนี้?